มาจากกองควบคุมอาหารนะครับ คือมีคนแจ้งว่ามาทานอาหารที่ร้านอุดมซีอิ๊ว อุดมซีฟู้ดแล้วเกิดการท้องเสียใครคือเจ้าของร้านเลย
อ่าผมครับผมเจ้าของร้านมีอะไรกันล่ะครับ
วัตถุดิบคุณใช้ดีหรือเปล่า
ดีครับ
นี่อะไรอ่ะ
อ๋ออันนี้ไข่จิ้งจกฮะ
โอ้โหสกปรก ลุงก็รู้ว่าไม่ต้องชิมนะฮะ
มันจะสกปรกได้ไงมันอยู่ในไข่แล้วคุณคุณ
คุณลองชิมดูก่อน
ฮะ
ลองดูก่อนที่
อ่ะเดี๋ยวผมชิม
ไม่คือเอาจริงนะต่อให้มึงกินก่อนกูกูก็ไม่ได้รู้สึกปีดาอยากจะแดกอะไรด้วย
คุณไม่ลองแล้วคุณจะมาวิจารณ์ผมได้ไงครับ
คุณมาดู survey เลย
อืม
ไหนยังไม่ได้กินคุณกะล่อน
คุณไม่ได้กินเลยครับผม คุณอย่าพูดอย่างนี้เลยคุณน้อง
เอ๊ะแต่ไม่ได้เขาพูดกับผมอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ
คุณครับ
แต่นี่มาร้านของผม มาอีกแล้ว
เขาต้องมาตรวจพี่เขาต้องมาตรวจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตัวไม่เท่าไหร่กะปินี่ไอ้เหี้ยเขาไม่ไม่หมดสักทีกระปุกเหี้ยนะ
นี่แสดงว่าคุณไปมาหลายร้านใช่ไหม
ผมไปมาหลายร้านนะฮะ
ตรวจอาหารหลายร้านเฮ้ย
อันนี้เป็น อะไร อะไรฮะ
นั่นคืออะไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มึงไปซื้อที่ไหนมาเครื่องสวอปกุ้งเนี่ย
อ้าวผมทำงานทางนี้ผมจะไม่มีได้ไงคุณ
ปล่อยเขาคุณ
นี่กุ้งคุณนี่เป็นโควิดเนี่ย อ๋อนี่ผมไม่เคยปกติเคยเห็นแต่สองขีดนะเนี่ยนี่แสดงเป็นมานานมากเลยนะพร้อมแพร่เชื้อเลยนะครับคุณแล้วเลยนี่น่าจะติดหมดเลยนะ
คุณเอกออกไปฮะตัวนี้ออกไป
อันนี้ผมไม่เขาไม่รู้นะครับ
ให้ทำอะไรฮะ
อะไรฮะ
แรปเลยใช่ไหม รับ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 เอาละ
รับเลยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ชอบของตัวเองให้ยิ้มใหญ่เลย